You are listening to Geek Forever Podcast. Open your world with technology. This is Geek Monday.
สวัสดีครับ ผมดนทราดลจากดดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Monday นะครับรายการที่จะมายกตัวอย่าง case study ทางธุรกิจที่น่าสนใจนะครับที่นำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆมาประยุกต์ใช้นะครับแต่ว่าใน อี พี นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น อี พี ที่พิเศษมากๆนะครับที่ผมได้รับเกียรตินะครับจากทีมงานของ Blockdit เองนะครับที่จะมาตอบคำถามนะครับที่คิดว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะทราบกันนะครับต้องบอกว่าผมเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกที่อยู่ในแพลตฟอร์ม Blockdit มาตั้งแต่ช่วงต้นๆนะครับที่ในช่วงแรกๆนั้นก็ยังมีสมาชิกอยู่ไม่มากมายนักนะครับแล้วก็ได้เห็นการพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องของแพลตฟอร์ม Blockdit ที่ตอนนี้ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่น่าจับตามองมากๆเลยทีเดียวเรามาเริ่มต้นกันด้วยคำถามข้อแรกเลยนะครับที่เกี่ยวกับที่มาที่ไปของ Blockdit นะครับว่ามีจุดเริ่มต้นเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มองเห็นโอกาสอะไรถึงมาทำโซเชียลเน็ตเวิร์กแพลตฟอร์มที่ส่วนใหญ่เนี่ยมีแต่แพลตฟอร์มของต่างชาติที่กำลังยึดครองตลาดในประเทศไทยอยู่ในตอนนี้ซึ่งคำตอบของทีมงานจาก Blockdit นะครับได้กล่าวว่าจุดเริ่มต้นของไอเดียการทำแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Blocknet เนี่ยเริ่มต้นขึ้นในช่วงปลายปี สองพันสิบเจ็ด นะครับในตอนนั้นเนี่ยทางทีมงานได้มองเห็นถึงปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นกับแพลตฟอร์มที่คนไทยใช้กันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำเสนอให้เห็นข้อมูลด้านเดียวนะครับโดยแต่ละคนเนี่ยจะได้รับข้อมูลจากกลุ่มเพื่อนที่กระจุกตัวเป็นข้อมูลชุดเดียวกันเมื่อเขาเหล่านั้นเนี่ยไปเจอข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่ขัดกับความเชื่อของกลุ่มของตนก็เกิดการโต้แย้งและเกิดการแบ่งฝ่ายเป็นสองข้างขึ้นรวมถึงเรื่องของข้อมูลที่นำเสนอในโซเชียลมีเดียส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความบางหรือว่าเป็นลักษณะของ thin content อยู่นะครับโดยแพลตฟอร์มที่มีอยู่เกือบทั้งหมดเนี่ยสนับสนุนให้เกิดความบางของเนื้อหาไม่ว่าจะเป็นการจำกัดตัวอักษรหรือการให้แต่ละคนบอกสั้นๆว่าพวกเขาเนี่ยกำลังคิดอะไรอยู่ซึ่งทำให้เนื้อหาเชิงลึกหรือ Deep Content เนี่ยมีน้อยลงและถูกบดบังโดยเนื้อหาเชิงความคิดเห็นที่จะเป็นส่วนใหญ่ของเนื้อหาทั้งหมดในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียในปัจจุบันรวมถึงเรื่องของการนำเสนอโซเชียลมีเดียในปัจจุบันเน้นที่ look at me นะครับซึ่งจะเป็นลักษณะของการที่มองมาที่ตัวเรานะครับว่าวันนี้เนี่ยเราทำอะไรเรากินอะไรมาเพื่อนำสิ่งนั้นเนี่ยมาอวดกันในกลุ่มคนที่รู้จักกันซึ่งทำให้เนื้อหาประเภท look at there นะครับหรือว่าการบอกเล่าเรื่องราวเนี่ยที่น่าสนใจของสิ่งต่างๆบนโลกนี้เนี่ยมันน้อยลงไปนะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย Blockdit จึงได้ถือกำเนิดขึ้นโดยการนำเอาไอเดียนี้เนี่ยไปเสนอต่อนักลงทุนกลุ่มหนึ่งนะครับและทุกคนก็เห็นด้วยกับไอเดียนี้และได้รับการระดมทุนในซีรีส์ A ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบแปด ซึ่งเงินทุนดังกล่าวเนี่ยได้ถูกนำมาใช้ในการพัฒนาแพลตฟอร์มและเกิดแพลตฟอร์ม Blockdit ขึ้นในรูปแบบแอปพลิเคชันครั้งแรกในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนปี สอง องพันสิบแปด โดย Blockdit เองเนี่ยมีความตั้งใจที่จะเปลี่ยนสังคมให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น โดยเน้นแนวคิดดังนี้ สิ่งแรกก็คือการสร้างพลังให้เกิดการนำเสนอข้อมูลจากหลายด้าน โดยบุคคลตัวเล็กๆ หรือบุคคลที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์กัน ก็สามารถนำเสนอข้อมูลที่น่าสนใจให้กับสาธารณะได้ ส่วนที่สองก็คงเป็นการสนับสนุนทำให้เกิดคอนเทนต์ที่มีเนื้อหาเชิงลึกที่อธิบายสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ที่เป็นเนื้อหาประเภท Look at There นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเนื้อหาเชิงลึกเหล่านี้เนี่ยต้องกระชับอัดแน่นไม่น่าเบื่อเยินเยอะจึงเป็นที่มาของคำว่า Blockdit ซึ่งมาจากคำว่า block บวก edit ซึ่งหมายความว่าเราเนี่ยสามารถสร้างสรรค์เนื้อหาเป็นบล็อก ซึ่งเป็นรูปแบบที่ทำให้คนเขียนเนี่ยไม่เขียนติดกันเป็นพืด คนเขียนจะพยายามเขียนเป็นบล็อกที่กระชับ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยรูปแบบเป็นบล็อกเนี่ยก็จะทำให้ง่ายต่อการอ่าน และสามารถทำให้เราอ่านข้อมูลได้มากๆ ได้โดยที่แทบจะไม่เบื่อเลยทั้งนี้ทีมงานได้ทำการทดลองลักษณะของ เอ บี Testing กับกลุ่มคนสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งอ่านเป็นบล็อก อีกกลุ่มหนึ่งอ่านแบบปกติ ผลปรากฏว่ากลุ่มคนที่อ่านเนื้อหาแบบเป็นบล็อกเนี่ยสามารถอ่านจำนวนโพสต์ที่มากขึ้น และใช้เวลาอยู่กับแพลตฟอร์มนานขึ้นมากกว่าแบบปกติถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับสำหรับคำถามในข้อที่สองนะครับเป็นเรื่องของเอ่อในในตอนนี้เนี่ยมีการสร้างคอนเทนต์โดยเฉลี่ยในแต่ละวันจาก user ในแพลตฟอร์ม Blockdit ทั้งหมดจำนวนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สัดส่วนระหว่างคอนเทนต์ที่เป็นบทความพอดแคสต์หรือวิดีโอเนี่ยเป็นอย่างไร ซึ่งทางทีมงานเนี่ยได้ตอบกลับมาว่าในแต่ละวันเนี่ยจะมีคอนเทนต์จาก user โดยเฉลี่ย สามพัน คอนเทนต์ ใน หนึ่ง เดือนเนี่ยจะมีประมาณ เก้าหมื่น คอนเทนต์ และใน หนึ่ง ปีเนี่ยจะมี หนึ่ง ล้านคอนเทนต์อยู่ในแพลตฟอร์ม Blockdit ซึ่งในตอนนี้เนี่ยการมีคอนเทนต์ที่มากทำให้อันดับเว็บไซต์ของ บล็อกดิท ดอท คอม เนี่ยได้ก้าวขึ้นมาเป็นเว็บไซต์ติดอันดับท็อป สองร้อย ของประเทศไทยได้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากเนื้อหาที่มีคุณภาพปริมาณมากเนี่ยได้ถูกส่งขึ้นไปทำให้เมื่อคน search หาเรื่องที่อยากรู้บทความ Blockdit เองเนี่ยที่มีเป็นล้านคอนเทนต์จะติดอยู่ในอันดับแรกๆของการค้นหา ซึ่งด้วยแนวโน้มลักษณะนี้เนี่ยทางทีมงานก็คิดว่า Blockdit เนี่ยจะกลายเป็นเว็บไซต์ติดอันดับท็อปร้อยเว็บไซต์ของประเทศไทยได้ในเร็วๆนี้นะครับ ในขณะที่สัดส่วนคอนเทนต์ประเภทบทความเนี่ยก็ยังคงเป็นประเภทหลักของเนื้อหาที่มีอยู่ในแพลตฟอร์ม Blockdit อยู่ ซึ่งกินสัดส่วนประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคอนเทนต์ทั้งหมดสำหรับคำถามข้อที่สามนะครับเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆอย่าง เอ ไอ Machine Learning Big Data หรือเทคโนโลยีอื่นๆเนี่ยมีบทบาทต่อแพลตฟอร์ม Blockdit อย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งคำตอบที่ได้จากทีมงานก็คือ แน่นอนว่าเมื่อมีข้อมูลอยู่บนแพลตฟอร์มจำนวนมากทำให้ทีมงานเนี่ยสามารถที่จะนำเทคโนโลยีมาเรียนรู้ข้อมูลที่มีอยู่ ทั้งการใช้ เอ ไอ ในการจัดอันดับ Ranking โพสต์ที่เกี่ยวข้องและการใช้ Machine Learning ในการกรองเนื้อหาที่ผิดลิขสิทธิ์คัดลอกจากแหล่งอื่นผิดกฎหมาย รุนแรง หรือเนื้อหาที่เป็นสิ่งที่หยาบคาย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ทีมงานได้เล็งเห็นการเดินทางผิดของหลายแพลตฟอร์มในปัจจุบัน ซึ่งเน้นแต่ว่าจะนำเสนอคอนเทนต์อย่างไรในด้านผู้ใช้งานต้องการ แต่สำหรับ Blockdit เองเนี่ยจะนำเทคโนโลยีมาใช้โดยให้น้ำหนักกับการทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยได้รับข้อมูลที่หลากหลาย และไม่ได้เน้นแต่สิ่งที่ผู้ใช้งานชอบมากจนเกินไปนั่นเองสำหรับคำถามในข้อที่สี่นะครับเป็นเรื่องของเอ่อเบื้องหลังของการทำงานของระบบการจัดลำดับ ranking นะครับที่อยู่ในหมวดยอดนิยมของคอนเทนต์แต่ละประเทศ ทั้งบทความพอดแคสต์และวิดีโอเนี่ยอยากให้เล่าถึงวิธีการทำงานว่ามีวิธีการทำงานอย่างไร ซึ่งน่าจะมีหลาย ๆ ท่านที่เป็นสมาชิกเนี่ยอยากจะรู้ถึงรูปแบบของการจัดลำดับ ranking ในหมวดยอดนิยมนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งทางทีมงานเนี่ยได้ตอบกลับมาว่าการจัดลำดับ ranking เนี่ยทางทีมเนี่ยได้ใช้การคิดของ เอ ไอ นะครับ ซึ่งเป็นระบบอัตโนมัติที่ใช้ข้อมูลหลากหลาย factor เข้ามาประกอบกัน ซึ่งจะรวมไปถึงการกดอ่าน การกดแสดงความรู้สึก การแสดงความคิดเห็น การแชร์ การกด bookmark หรือการกดดูโปรไฟล์ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยจะถูกทำให้ normalize คือทำให้เป็น unique ต่อ หนึ่ง คน นั่นหมายความว่าคน หนึ่ง คนเนี่ยกดอ่านไป หนึ่งร้อย ครั้ง ก็ไม่ได้มีประโยชน์ในการทำให้อันดับ ranking ดีขึ้นนั่นเอง และสาเหตุที่ทำแบบนี้ได้ก็คือใน Blockdit นั้นจะเน้นผู้ใช้งานที่มีตัวตนจริง เช่น การให้ยืนยันเบอร์โทรศัพท์ก่อนทุกครั้ง การใช้หลายอีเมลมาสมัคร แล้วมี Account หลุมหรืออวตารหลายร่างในหนึ่งคนเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ยากสำหรับแพลตฟอร์ม Blockdit ในขณะเดียวกันเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติสำหรับแพลตฟอร์มอื่นๆ ดังนั้นผู้ใช้งานใน Blockdit เนี่ยจะเป็นผู้ใช้งานที่ใช้งานจริงๆ แต่ผู้ใช้งานในแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยอาจประกอบไปด้วยบัญชีปลอมจำนวนมากที่มีความเฟ้อมากกว่าความเป็นจริงนั่นเอง ซึ่งทางทีมงานเนี่ยเชื่อว่าในระยะยาวสังคมที่ดีเนี่ยต้องไม่เน้นการหาผู้ใช้งานมากจนเกินไป ซึ่งทางทีมงานได้เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับแพลตฟอร์มอื่น จึงนำมาเป็นแนวทางให้กับ Blockdit ในการเลือกเริ่มต้นเดินทางไปในทางที่ถูกต้องนั่นเองสำหรับคำถามในข้อที่ห้านะครับในส่วนของฟีเจอร์อย่างโพสต์ที่เกี่ยวข้องมีเบื้องหลังการทำงานอย่างไร ทางทีมงาน Blockdit เองเนี่ยมีการวิเคราะห์เนื้อหาจากภายในจากรูปแบบคอนเทนต์ที่เป็นพอดแคสต์หรือวิดีโอด้วยหรือไม่นะครับหรือว่าเป็นการวิเคราะห์เฉพาะส่วนของข้อความเพียงเท่านั้น ซึ่งคำตอบที่ได้รับจากทีมงานก็คืออในส่วนของฟีเจอร์นี้นะครับฟีเจอร์โพสต์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะมีระบบ เอ ไอ ที่คอยหาเรื่องราวที่คล้ายกันเพื่อนำเสนอให้กับผู้ใช้งาน โดยสิ่งนี้เนี่ยจะตอบเป้าหมายของสมาชิกในแพลตฟอร์มนั่นก็คือการเห็นข้อมูลเรื่องเดียวกันในหลายมุมมองนั่นเอง เพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยมีวิจารณญาณในการตัดสินใจจากข้อมูลที่มีหลายด้านมากเพียงพอ ส่วนเรื่องของการวิเคราะห์ในปัจจุบันเนี่ยทางทีมงานยังใช้วิธีการจับเฉพาะส่วนของข้อความอยู่ แต่ในอนาคตเนี่ยทางทีมงานก็มีแผนที่จะพัฒนาเทคโนโลยีที่สามารถจับเรื่องที่คล้ายกันในรูปแบบคอนเทนต์ของพอดแคสต์หรือวิดีโอด้วยนั่นเองนะครับ สำหรับคำถามข้อที่หกนะครับอยากให้ทีมงาน Blockdit เองเนี่ยอธิบายในเรื่องระบบการให้ดาวของแพลตฟอร์ม Blockdit ว่ามีหลักการทำงานอย่างไรนะครับ ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะติดตามกันอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องของการหารายได้ ซึ่งทางทีมงานเนี่ยได้ตอบกลับมาว่าระบบการให้ดาวเนี่ยจะมีระบบ เอ ไอ ที่คล้ายกับระบบ Popular แต่จะเป็นอีกระบบหนึ่งที่มีเรื่องของหมดอายุของดาวในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากโพสต์ รวมถึงจะมีการคำนวณเรื่องจำนวนเงินที่ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถสร้างรายได้ในโพสต์นั้นด้วย แน่นอนว่าทีมงานเนี่ยได้ใช้ข้อมูลหลาย factor เข้ามาประกอบกัน ซึ่งจะรวมไปถึงการกดอ่าน การกดแสดงความรู้สึก การแสดงความคิดเห็น การแชร์ การกด bookmark การกดดูโปรไฟล์ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยจะถูกทำให้ normalize ที่เป็น unique คล้ายกับระบบ ranking แต่โพสต์ที่ได้ดาวทั้งหมดเนี่ยจะถูกตรวจสอบอีกชั้นว่าเนื้อหานั้นได้ถูกคัดลอกมาจากแหล่งอื่นหรือไม่นั่นเองครับสำหรับคำถามข้อที่ เจ็ด นะครับ ผมได้ถามไปว่าในตอนนี้เนี่ยแพลตฟอร์ม Blockdit เนี่ยมีวิธีการจัดการ Fake News อย่างไร และมีการปรับใช้เทคโนโลยีมาช่วยเหลือในส่วนนี้หรือไม่อย่างไรนะครับ โดยทางทีมงานได้ชี้แจงมาว่าทางทีมงานเนี่ยได้พยายามใช้ Machine Learning ในการตรวจสอบ Fake News โดยเรียนรู้ว่าเนื้อหาประเภทไหนเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการเป็นข้อมูลที่บิดเบือน อย่างไรก็ตามในตอนนี้เนี่ยการลบโพสต์ในแต่ละครั้งเนี่ยจะมีทีมงานมาคอยอนุมัติอีกชั้นหนึ่งก่อนที่จะลบโพสต์ใดๆไปจริงๆ ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยทางทีมงานเนี่ยก็มีระบบที่ให้ผู้ใช้งานสามารถ report โพสต์ที่ไม่เหมาะสม และจะมีทีมงานคอยรีวิวในทุกโพสต์ที่ถูกรายงานเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับคำถามข้อที่ แปด นะครับเป็นเรื่องของ Free Speech นะครับหรือ Censorship เนี่ยทางแพลตฟอร์มเนี่ยมีเส้นแบ่งระหว่าง สอง เรื่องนี้อย่างไร และมีการปรับใช้เทคโนโลยีมาช่วยเหลือในเรื่องนี้หรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งทางทีมงานเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่าทาง Blockdit เนี่ยเชื่อใน Free Speech นะครับและทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเขียนคอนเทนต์หรือแสดงความคิดเห็นในเรื่องใดก็ได้ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย Blockdit จะไม่มีการเซ็นเซอร์ใดๆนะครับยกเว้นว่าโพสต์นั้นเนี่ยผิดกติกาที่กำหนด เช่น เป็นโพสต์ที่มีการข่มขู่หรือสนับสนุนการทำร้ายตนเองหรือบุคคลอื่น ภาพอนาจารการส่งเสริมการใช้อาวุธรุนแรงเป็นต้น ซึ่งรายละเอียดเนี่ยสามารถดูเพิ่มเติมได้ที่ในส่วนของ เอฟ เอ ซี หรือ Policy ของ Blockdit นะครับสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับคำถามข้อที่ เก้า นะครับ หากแพลตฟอร์มเติบโตจนมีผู้ใช้งานหลากหลายสิบล้านคน เหมือนแพลตฟอร์มโซเชียลเน็ตเวิร์กจากต่างประเทศ คอนเทนต์ของฟีดหน้าแรกที่ user ทุกคนเนี่ยจะได้เห็นจากเพจที่พวกเขา Follow เนี่ยจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นการถูกคัดเลือกโดยอัลกอริทึมเหมือนแพลตฟอร์มของต่างประเทศหรือไม่นะครับ ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่พบเจอกันในหลายแพลตฟอร์มทั้ง Facebook เองหรือ Twitter นะครับที่ตอนนี้เนี่ยก็ใช้อัลกอริทึมในการมาคัดเลือกคอนเทนต์ให้กับ user แต่ละคน ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยทาง Blockdit ก็เชื่อในแนวทางการใช้เทคโนโลยีให้เหมาะสมนะครับ ซึ่งต้องยอมที่จะไม่ใช้เทคโนโลยีในบางเรื่อง และเรื่องนี้ก็เช่นกัน การจัดลำดับโพสต์ใน Blockdit หน้า Home Blockdit เนี่ยจะเลือกที่จะให้เรียงตามเวลา โดยที่ไม่ใช้อัลกอริทึมใดๆในการนำเสนอโพสต์ใดๆ ให้มีอยู่ข้างบนแซงหน้าโพสต์อื่นๆนั่นเอง ซึ่งทางทีมงานเนี่ยเชื่อว่าการทำแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่แฟร์สำหรับผู้ทำคอนเทนต์ทุกคน และแฟร์สำหรับผู้อ่าน เมื่อผู้ใช้งานเลือกที่จะติดตามใครแล้ว เขาก็ควรมีโอกาสที่จะได้เห็นทุกโพสต์แบบเท่าเทียมกันเรียงตามเวลา โดยไม่ต้องมีระบบมาชี้นำว่าต้องเห็นโพสต์ไหนก่อนนั่นเองสำหรับคำถามข้อที่สิบนะครับ อะไรคือสิ่งที่ท้าทายที่สุดตั้งแต่เปิดแพลตฟอร์ม Blockdit ขึ้นมา และสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหาดังกล่าวไปได้อย่างไร ซึ่งทางทีมงานเนี่ยก็ได้ตอบมาว่าสิ่งที่ท้าทายก็คือการสื่อสารให้ทุกคนเข้าใจในเป้าหมายของ Blockdit ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะยังคิดว่า Blockdit เนี่ยคล้ายกับแพลตฟอร์มอื่นๆ และทำขึ้นมาแบบเล่นๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อลองใช้งานดูจะพบว่าทางทีมงานเนี่ยจริงจังในทุกๆเรื่องโดยมีการคัดเลือกทีมงานที่เก่งแล้วก็มี passion กับเรื่องนี้เป็นจำนวนมาก สังเกตได้จากการไหลลื่นของตัวแพลตฟอร์ม การออกแบบโดยคำนึงถึงความง่ายในการใช้งาน ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีฟีเจอร์ที่ไม่มีในแพลตฟอร์มอื่นนั่นเอง โดย Blockdit เองเนี่ยมีทั้งพอดแคสต์ การอ่านเป็นบล็อก การสร้างรายได้ ระบบดาว ระบบเพชร การนำเสนอคนที่ติดตามทุกคนแบบยุติธรรม การให้ประกาศโฆษณาเมื่อเป็นโพสต์โฆษณา การนำเสนอโพสต์ยอดนิยม ทั้งหมดนี้เนี่ยเราจะไม่ได้พบในแพลตฟอร์มอื่นๆ และทีมงานก็กำลังจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ให้มีความชัดเจนมากขึ้นอีก ซึ่งหลายครั้งเนี่ยพบว่าผู้ใช้งานเนี่ยส่งข้อเสนอแนะมาอยากให้มีฟีเจอร์หนึ่ง แต่ทีมงานเนี่ยสามารถคาดการณ์ล่วงหน้าว่าผู้ใช้งานเนี่ยอยากมีฟีเจอร์นั้น และได้เริ่มพัฒนาไปแล้ว และสามารถเปิดตัวฟีเจอร์ได้หลังจากที่ผู้ใช้งานต้องการไม่นาน ซึ่งนี่อาจเป็นเสน่ห์หนึ่งของ Blockdit เพราะทางทีมเนี่ยมี sprint ในการทำงานที่สั้นมาก ยืดหยุ่น และสามารถออกฟีเจอร์ใหม่ๆได้เป็นรายสัปดาห์เลยทีเดียวสำหรับคำถามข้อสุดท้ายนะครับ ผมก็ได้ถามไปว่าทางทีมงานเนี่ยมองเป้าหมายระยะยาวของแพลตฟอร์ม Blockdit ไว้อย่างไร ซึ่งทางทีมงานเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่าทางทีมเนี่ยตั้งเป้าหมายว่า Blockdit เนี่ยจะเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มหลักของคนไทยทุกคน โดยตั้งเป้าผู้ใช้งานที่ระดับ สิบ ล้านคน ทีมงานไม่ได้หวังว่าผู้ใช้งานเนี่ยจะเลิกใช้แพลตฟอร์มอื่นๆ แต่มั่นใจว่า Blockdit เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ ในการเป็นแพลตฟอร์มที่คนไทยอยากจะเปิดอ่านอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง เพราะทางทีมงานเนี่ยเชื่อว่า ดี เอ็น เอ ของมนุษย์เนี่ยต้องการ wisdom องค์ความรู้ไปใช้เพื่ออยู่รอดในสังคม และ Blockdit เองเนี่ยตอบโจทย์สิ่งนั้นในการได้ไอเดียใหม่ๆ ไปปรับใช้ในทุกครั้งที่เข้ามาใช้งานแพลตฟอร์มนี้นั่นเองนะครับผมต้องบอกว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาใช้แพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ยมาตั้งแต่แรกๆนะครับ แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่เชื่อในศักยภาพของคนไทย โดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยีที่ผมมองว่าคนไทยเนี่ยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ ต้องบอกว่าปัจจุบันแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ โดยเฉพาะโซเชียลเน็ตเวิร์กเราได้ถูกบุกรุกจากต่างชาติ จนเข้ามากลืนกินพฤติกรรมของคนไทยในหลายๆด้าน จนแทบจะไม่เหลือที่ยืนให้ผู้ประกอบการชาวไทย แต่ตอนนี้เราคนไทยก็ยังมีพื้นที่อย่าง Blockdit นะครับ ซึ่งยังเป็นสถานที่ที่เปิดโอกาสให้ทุกท่านเนี่ยได้มาแสดงฝีมือในการเขียนหรือสร้างสรรค์คอนเทนต์ในรูปแบบต่างๆ ทั้งบทความ พอดแคสต์ หรือวิดีโอเองก็ตาม ต้องบอกว่า Blockdit เนี่ยถือเป็นสังคมใหม่ที่ท่านจะไม่ได้เห็นในแพลตฟอร์มอื่นๆ มีเนื้อหาสาระที่หลากหลายรูปแบบ หรือข้อถกเถียงมากมายที่เกิดขึ้นที่แพลตฟอร์มนี้ที่ยอมรับเหตุผลซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากมากๆนะครับในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นๆในยุคปัจจุบัน และที่สำคัญแพลตฟอร์มแห่งนี้เนี่ยก็เปิดพื้นที่ให้กับทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าผมเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นนักเขียนที่ไม่ได้มีชื่อเสียงหรืออะไรมาก่อนเลย และมาเขียนที่ Blockdit เป็นที่แรกเหมือนกับอีกหลาย ๆ ท่าน ซึ่งก็เริ่มจากศูนย์ follower เช่นเดียวกันกับทุกๆคน ซึ่งผมก็อยากให้ผู้เขียนหลาย ๆ ท่านเนี่ยอย่าเพิ่งท้อใจกับช่วงแรก ๆ อาจจะเริ่มจากจำนวนคน follow น้อย ๆ แต่หากเป็นงานเขียนที่น่าสนใจจริง ๆ เนี่ยก็สามารถที่จะสร้างผู้ติดตามจำนวนมากได้เช่นเดียวกัน ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยแพลตฟอร์ม Blockdit เองเนี่ยก็ได้เติบโตขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้ว นักเขียนหลาย ๆ ท่านก็อยู่กันมาตั้งแต่ในยุคที่สมาชิกยังไม่มากมายเหมือนในยุคปัจจุบัน ซึ่งหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็เป็นแรงผลักดันให้ Blockdit เนี่ยก้าวขึ้นมาได้ถึงวันนี้ ผมเองก็คิดว่า Blockdit เนี่ยก็ยังมีช่องว่างให้เติบโตได้อีกมาก และที่สำคัญ Blockdit กำลังพิสูจน์ให้เห็นว่าคนไทยก็ทำได้ และผมก็เชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ย Blockdit จะประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องธุรกิจและจำนวนผู้ใช้งาน ไม่ต่างจากแพลตฟอร์มต่างชาติที่เคยทำได้มาก่อนนั่นเอง และในอนาคตส่วนตัวผมเองก็อยากเห็นภาพที่คนไทยเนี่ยหันมาสนับสนุนโซเชียลเน็ตเวิร์กของไทยอย่าง Blockdit กันมากยิ่งขึ้น เหมือนกับที่เราสนับสนุนแพลตฟอร์มจากต่างชาติ เพราะอย่างน้อยในเรื่องของเงินและข้อมูลต่างๆของเรานั้น มันไม่ได้รั่วไหลไปไหน แต่ฝากไว้กับ Blockdit ที่ถือได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยแท้ๆนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของแพลตฟอร์ม Blockdit ใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราว case study ทางธุรกิจที่น่าสนใจนะครับที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Monday เนี่ยก็สามารถติดตามกันได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็อยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆให้ท่านในทุกๆวันอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ และตอนนี้เรามีช่องทางในการร่วมเป็นผู้สนับสนุนของ ดอดนบล็อก แล้วก็ Geek Forever Podcast นะครับ ให้เราเนี่ยมีกำลังในการผลิตคอนเทนต์ดีๆให้กับท่านนะครับ สามารถเข้ามาเป็นผู้ร่วมสนับสนุนกันได้นะครับ ตามลิงก์ในรายละเอียดของอ่าพอดแคสต์ตัวนี้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ